ชาติพันธุ์เฮาอยู่ใด ไผอยากฮู้ ฮากเหง้าอยู่บ่ไกลไทภูคัง ตำนานไทภูคัง ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐาน คำแปลภาษาถิ่นบ้านเฮา คำว่าไทบ่มียอยักษ์ แปลว่า คน หมู่คน กลุ่มชน ชาว เจ้าเป็นไทบ้านใด ข้อยเป็นไทบ้านโคกหม้อ ข้อยเป็นไทบ้านท่ากกแดง ภูคัง ชื่อเมือง ชื่อภูเขา เป็นเมืองสำคัญของล้านช้างโบราณ ตั้งอยู่ทิศอีสานของหลวงพระบาง รวมคำว่า ไท บวก ภูคัง แปลว่า คนเมืองภูคัง เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มาจากเมืองภูคัง คันไผมาเมืองนี้ต้องเห็นภูเขารูประฆัง เบิ่งดีๆ ข้อยว่าคือระฆังคว่ำก่อน ชาวเมืองภูคังเป็นผู้ฮักสงบ มีใจโอบอ้อมอารี ชอบทำบุญสุนทาน ตอนที่สอง ย้อนอดีตล้านช้าง อาณาจักรล้านช้าง ผู้ก่อตั้งคือขุนลอ โอรสของโกะล่องฟง ในปีพุทธศักราช 1300 เมืองหลวงชื่อ ซัว ต่อมาเปลี่ยนเป็นเมืองเชียงทอง ครั้นสิ้นขุนลอ บ้านเมืองบ่สงบราบรื่น แก่งแย่งอำนาจกันในราชวงศ์เรื่อยมา หลวงพระบาง คันได้ฮับพระบางมาจากขอม ชาติพันธุ์อินเดีย เมืองเชียงทองเปลี่ยนชื่อเป็น หลวงพระบาง ล้านช้างแตกแยกเป็นสามอาณาจักรคือ 1. ล้านช้างหลวงพระบาง 2. ล้านช้างเวียงจันทน์ กับ 3. ล้านช้างจำปาสัก บ้านเมืองบ่เป็นสุข ศึกภายใน เชื้อราชวงศ์ตั้งโตเป็นอิสระ บ่ขึ้นต่อกัน บ่ไว้วางใจกัน ศึกภายนอกเพราะว่า ต่างชาติก็คอยหนุนซอย ยุยงให้ขัดแย้งกัน เจ้าเมืองเวียงจันทน์คิดการใหญ่ บุกหนองบัวลำภูแดนสยาม ฆ่าพระวอ พระตา เจ้าเมืองภาคอีสาน พระเจ้ากรุงธนบุรีขัดใจหลาย ทรงพญามหากษัตริย์ศึก กับ เจ้าพญาสุรสิงห์ยกทัพไปตีเวียงจันทน์ได้สำเร็จ ล้านช้างรวมกับสยาม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในปีพุทธศักราช 2321 แผ่นดินกว้างใหญ่ ตอนที่3เมืองภูคัง บันทึกไทยเขียนไว้ว่า ภูครัง มีรอเรือ แต่ภาษาถิ่นบ้านเฮาบ่มีรอเรือ ใช้หอนกฮูกแทน เช่น ฮือเหือน เมืองภูคัง ซึ่งปรากฏหลักฐานแต่เพียงว่าเมืองดังกล่าวตั้งอยู่ทางฝั่งซ้าย ของลุ่มแม่น้ำโขง เมื่อครั้งที่กองทัพไทยเคยยกทัพไปตั้งมั่นชั่วคราวเพื่อเฮ็ดสงครามกับเวียดนาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้า เมืองภูคัง แปะอยู่ริมน้ำอู ไหลลงน้ำโขงที่เมืองปากอู แขวงหลวงพระบาง
เริ่มนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่อยธนพร ผูกขังสกุลเดิม ลุ้นทำมาเล่าว่าค่อยอีเวาอันหยัง ค่อยก็หล่อให้มูเจ้าเบิงว่าค่อยอีเวาอันหยังค่อยอยากแนะนำตัวด้วยค่ะค่อยธนพรนามสกุลเดิมผูกขังเนาะแห่งหมู่บ้านมาบแก่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์มื้อนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการย้อนหอยไทยภูคังค่ะมื้อนี้เราก็มีแขกรับเชิญกับธนพรที่มาคุยกันเนาะกะทั้งสองท่านเลยนะคะแนะนำท่านแรกก่อนเลยค่ะก็คือคุณณสุจิมาเกตวิริยกุลค่ะ สวัสดีค่ะคุณณสุจิมาค่ะ ฮัลโหล คุณน้าสุจิมาอยู่บ่ค่ะ อ่ะถ้าอย่างนั้น ท่านต่อไปนะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำโตก็คือ คุณน้าก้าวหน้าจันซี่ค่ะ คุณน้าจันซี่นาอีเกิดขัดข้องทางเทคนิคหรือเปล่า สัญญาณฮัลโหล1 2 3สัญญาณดีบอ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเฮารอแอดมินในการที่อีเอิญนาสุจิมาภาษาเฮาเอิญก็หมายถึงว่าคำเชิญด้วยค่ะ อาจอีมีปัญหาเล็กน้อย เทคนิค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะสุ ระหว่างนี้เดี๋ยวให้ทางแอดมินเฮาเนาะเอิญนะสุมาก่อนเอิญหมายถึงว่าเชิญด้วยค่ะเดี๋ยวค่อยว้าไปอาจอีว่าภาษาไทยภูคังแล้วก็สลับกับภาษาไทยบ้างกะยาวากันด้วยค่ะกะมือนี้เนาะการในเหลียงของชาติพันธุ์ธนพรข้อว้าวไปก่อนละกันเนาะหลายคนก็เอ๊ะสงสัยมาอย่างไรเนาะอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวทางห้องทรงเด้อค่ะแอดมินถ้ายังได้เอิญนะสุใดก็ รบกวนนะคะส่งสัญญาณนิดนึงค่ะ ในเกิดการขัดข้องนิดหน่อย ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4ว่าน่ะแป๊กเนาะคนเห่ากัน1 2 3 4เนาะเหรียญกับเหรียญเหียนภาษาไทยภูขังเอิญเหียนนะคะบ่มีรอเรือเหียนก็เหียนมาเนาะแต่เหียนยังได้นับบ่ถึง10จากเทีย เวลาเฮาเอิญฮัลโหล test ฮัลโหล test ว่า สวัสดีนะสุจิมาค่ะ สัญญาณหน้าอีขัดข้องด้วยค่ะบ่เป็นหยังเนาะกะ เดี๋ยวรอให้แอดมินนี้เข้าประสานใดก่อนเนาะถ้ายังได้เนาะ รู้สึกว่าสัญญาณอีมาแล้วมั้ง ฮัลโหล1 2 3 4วาซาน
มาแล้วครับ
มาละ
มันผิดที่เขาไม่ใช่ที่เรา
สวัสดีนะสุจิมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลาแขกรับเชิญท่านต่อไปเลยค่ะกาขออนุญาตแนะนำคุณอายก้าวหน้าจันซี่ค่ะ
วางมือนี้ได้ไหม
ฮัลโหล อายก้าวหน้าอยู่บอ
วางมือนี้ได้ไหม
สัญญาณอาจอีขัดข้องเนาะก็บ่เป็นหยังได้อค่ะเดี๋ยวก็ถ้ายังได้กัธนพรก็เว้าไปก่อนเนาะกานาสูเดี๋ยวถ้ายังได้เด้อ ตอนนี้ขัดข้องทางเทคนิคไอ้ก้าวหน้าอย่างเข้ามาบ่ได้สงสัยแลนไก่ค่ะกับพี่น้องเฮาก็อยู่ไล่มองไล่แหงเนาะกับมื้อนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่นาสุกับอายก้าวหน้าได้มาพบมาเจอพี่น้องไทยภูคังของเฮาทั่วประเทศไทยในช่องทางเพจสมาคมไทภูคังขออนุญาตท่านแรกให้นะสุแนะนำโตค่ะให้พี่น้องไทยภูคังของเฮาที่อยู่ทั่วประเทศไทยเนี่ยได้รู้จักจักหน่อยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ป้าเนี่ยซื้อสุจิมานามสกุลเกตวิริยการ เป็นตอนปัจจุบันนี้อาศัยอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ตำบล ปากน้ำโพเนี่ย แล้วก็ ก็มารับราชการที่นี่แล้วก็เกษียณพอเกษียณแล้วก็อยู่นี่เลยบ่ได้กลับไปบ้านเก่าอยู่ท่าพระเขียบ่ได้กลับเลย
แล้วถิ่นกำเนิดนะสุจิมานี้อยู่ที่ใดคะหมู่บ้านอะหยังอำเภออะหยังค่ะพี่น้องหอยได้รู้จัก
โอ้ บ้านเกิดอยู่บ้านทากกแดงตำบลวังเมืองอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์แล้วพอก็ย้ายมาอยู่วังเดียมาย้ายวังเดียแล้วก็ย้ายไปอยู่ท่าบะเขียตลาดท่าบะเขียอำเภอคลองขุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
โอ้ นะสุคะถิ่นกำเนิดนะสุเนี่ยบ้านท่ากกแดงอำเภอลาดยาวอะค่ะโอ้พี่น้องเขาอยู่กระจายกันเนาะนะสุเนาะ
เออ
พอโซนเมโซนเคยเล่าให้ฟังบอกค่ะว่าถิ่นกำเนิดรากเหง้าเขาเนี่ยมาจากใดค่ะนะสุขออนุญาตย้อนรอยไปจักหน่อยค่ะ
เอามันอย่างนี้เด้อพอซ้อนเนี่ยสื่อพอซ้อนทองคำนามสกุลดีพิจารและแม่โซนสื่อสาตีนามสกุลดีพิจารและกะเพิ่นก็บ่ได้ว่ามาจากใดปันใดเพียงแต่เล่าว่าบ้านเดิมมาเพิ่นอยู่กุดจอก อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทแล้วก็
อ๋อ
ล่นลอย ลอยล้นท้น มาอยู่ ท่ากกแดงเนี่ยมา หาที่หาทางทำเกษตรกรรม ที่ได้ฮู้มาแค่นี้
อ๋อคนที่ อ๋อเฮ็ดเกษตรกรรมก็คือพี่น้องเขาก็ส่วนหลายเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
เออ
ว่ากันอย่างนั้นเนาะ
ว่า
ค่ะค่ะโอ้
ภาษาใหม่ก็คือเกษตรกรรมภาษาเก่าคือเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ค่ะ ทีนี้ก็เลยต้นกำเนิดรากเหง้าหอแท้ๆนี่ก็เลยข้ามแล้วก็บ่ได้เนาะว่าเฮามาจากได้แน่ค่ะ
แม่น
ก็ทีนี้อ๋อณสุคะคำว่าไทยภูคังขออนุญาตข้ามด้วยค่ะคำว่าไทยภูคังในนิยามของณสุเนี่ยค่อยยักให้ณสุเนี่ย ให้เขาเอิ้นให้คำว่าไทยภูคังหรือว่าบอกต่อให้ลูกหลานเฮาอะค่ะให้ฮับฮู้เนี่ย
อืม
ในฐานะที่ค่อยกะสืบฮู้มาเนาะว่าณสุเนี่ยเป็นคนเริ่มต้น มีความคิดก็อยากให้ณสุฝากลูกหลานคนรุ่นใหม่ค่ะเรียนเชิญค่ะ
คำว่าไทยภูคังมาโซกันอยู่ เซียวของ สามีเนี่ยเซียวของผัวเนี่ยเขามาเที่ยวก็มาโซกันว่า คำว่าลาวครั่งของเฮาเนี่ยก็เว้าเพราะเว้ามวนแต่คำว่าลาวครั่งเนี่ยมันบ่โมเดิร์นมันบ่ทันสมัย ก็ยักให้ใช้คำว่าเด็กรุ่นหลังเนี่ยมันเกิดในประเทศไทย มันไม่ได้เกิดที่อื่นแต่นี่มันก็ คำว่าลาวครั่งเนี่ยมันเป็นลาวเนี่ยมันก็อีบ่เข้าใจเด็กรุ่นใหม่อะก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่มันรู้ประวัติมาว่าที่จริงมันเป็นลาวครั่งแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาว่าเป็นไทยภูคังเนื่องจากว่าเขาเกิดประเทศไทย เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นหลังมันก็เว้าลาวบ่ได้แล้วล่ะ มันก็อีเว้าไทยกันนะก็เลยเปลี่ยนแปลงว่าเป็นไทยภูคังภูคังคำว่าคังนี่ ก็มาจากคังมาจากนั้นนะ ย่อๆมาอันนั้นเนาะประมาณนั้นนะ
ค่ะ
แต่นี้ก็อยากให้ลูกหลานจื้อไว้ว่าโลก รากเหง้าเฮานะมาจากใดก็มาจากพุ่นนะมาจากฝั่งลาวพุ่นนะฝั่งเมืองลาวของคน ที่ประวัติศาสตร์ที่เขาเว้ามานั่นละแต่ก็ให้หมู่ รุ่นหลานเนี่ยให้ศึกษาสืบสานให้ติดตามว่ามันมาจากใดอย่างใดให้ท่องแท้ให้ไปทำคุณธนาพรทฤษฎีเด้อนะผู้นั้นเป็นผู้รู้ผู้ติดตามอยู่เป็นพิธีกรเนี่ยให้ไป ติดตามมึงเด้อแล้วก็อยากให้จื้อไว้ว่า หมู่เฮาเนี่ย ไทยภูคังนะลาวครั่งเนี่ยเป็นสิ่งประเสริฐที่ว่าวัฒนธรรมของเฮามันยังดีงามอยู่บ่ว่าคำเว้าบ่ว่าคำจาแล้วก็นึ่งเลี้ยงอาหารการกิน ก็บ่คือเพิ่นเฮ็ดอีหยังกับแซ่บแซ่บแซ่บแท้ๆคำว่าแซ่บแท้ๆคือก็คนไทยก็ว่าอร่อยมากๆนะ
อร่อยอ๋อค่ะค่ะอืมค่ะและอีกคำหนึ่งธนพรแอบได้ยินคุณนาสุจิมาเว้าคำเมื่อกี้อะค่ะมันม่วนค่ะจื้อไปว่ายังค่ะนะสุในได้กับ
อ๋อคำว่าจือเนี่ย
ออกรายการแล้วค่ะ
คนลาวเขาว่าจือให้จือไว้เด้อ
ค่ะ
อีแม่นะเคยตีขาตีว่าเนี่ยเฮ็ดหยังให้จือไว้เด้อลูกให้จือไว้จือก็แปลว่าจำให้จำไว้เด้อ
อ๋อ
ประมาณนั้น คำลาวเขาก็จือ
นาสุก็เลย ค่ะนสุก็เลยฝากคำว่าจื้อให้ลูกหลานให้รู้ถึงว่าเฮามีรักเง่าเนาะและก็ไทยผูกขังเนี่ยเป็นคำใหม่เด็กรุ่นใหม่เกิดที่ประเทศไทยให้สู้จำไว้เด้อว่าบรรพบุรุษมูสู้นะมาจากประเทศลาวแม่นบ่ให้จื้อคือจำนะคะนะสุ
คำ นะ ให้จือให้จำไว้จ้ะ
โอ้ มื้อนี้ถือว่าเป็นแขกผู้มีเกียรติของเฮานี้ สุดยอดเลยก็อยากบอกเด็กรุ่นใหม่
ตรงมาเลยบินตรงมาจากหลวงพระบางเลยเด้ บินตรงมาก็ได้
อื
ลงจากเชียงแล้วก็มานี่เลย
ม ค่ะโอ้ยก็ดีใจค่ะก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่นะถ้าท่านไผเบิงรายการของเฮาอยู่เนาะก็เห็นว่ารายการนี้มีประโยชน์เด้อก็ยังนสุก็ได้ฝากไว้ถึงคำว่าจือจือไม่ความว่า
เออ
ให้จำเด้อค่ะก็ถ้าผู้ใดฟังแล้วหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าคนสูงวัยเนาะก็ให้แชร์วิดีโอนี้เฮาไปเนาะนะสุเพราะเด็กรุ่นใหม่เขาได้ฮู้เนาะ
จ้ะ
ค่ะตั้งแต่ขอบพระคุณนะสุหลายๆเด้อค่ะก็อย่าเพิ่ง นะสุก็ยังอยู่กับเห่าเนาะและแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งก็คือเดี๋ยวที่มาร่วมรายการกับเห่ามื้อนี้ก็คืออายก้าวหน้าจันซี่ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ สัญญาณได้บ่ สัญญาณยังบ่มาค่ะ สงสัยอายก้าวหน้านี่สงสัยผู้นะไปอยู่ท้ายธงค่ะนะสุ
เขาว่า
ยังแล่นมาบ่ฮอด <laughs> อ่ะล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะกาอาอีมีการ เทคนิคอาอีขัดข้องนิดหน่อยนะสุนะถ้ายังได้มีคำหนึ่งค่ะนะสุได้กันนะสุก็มาเล่าสู่กันฟังค่อยฮู้มาว่านะสุเนี่ยเป็นคนที่อนุรักษ์ภาษาถิ่นภาษาบรรพบุรุษเฮาได้ยอดเยี่ยมค่ะนะสุคะมีคำหนึ่งที่ค่อยได้ยินแล้วค่อยบ่เคยได้ยินค่ะเอาแท้ๆแล้วก็เด็กรุ่นใหม่รุ่นลูกรุ่นหลานใหม่ๆเนี่ยอีบ่ฮู้ค่ะบางทีคำนี้เนาะยังคำว่า
อืม อืม อืม
ค่ะนะสุแปลว่าอันยังค่ะเป็นภาษาไทยค่ะ
อืม คำว่าโซ่เนี่ยคือมาเว้ากันมาเว้ากันมาโซ่กันมาถกมาเถียงกันนะ มาโซ่กันให้ฮู้เรื่องว่า เรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้เรื่องมันนี้มาโซ่กันให้มันตรงกัน เว้ามาในทางเดียวกันมาโซ่กันมาเว้ามาพูดจากันว่าให้อย่างไร ให้ มาโซ่กันแบบ เที่ยงกันเนี่ยถกเถียงกันให้มันสิ่งที่มันบ่เป็นก็ให้มันเป็นในทางเดียวกันอย่างเงี้ยโซ่กัน
ถ้าเกิดเป็นยังคนรุ่นใหม่เขาเอิ้นว่าประชุมประมาณนั้นหรือเปล่าคะนะ ก็บ่เชิง
ก็บ่เสิงก็เฮามาเว้ามาคุยกันเนี่ยมาเว้ามาคุยกันเนี่ยโซ่กันโซ่เลี้ยงนั่นเอาเลี้ยงนั่นมาโซ่กันเอาเลี้ยงนี้มาโซ่กันให้มันเกิด
อ๋อ
ให้มันเกิดมิติที่ดี
ค่ะ
อืม
ค่ะอ้าวเด็กรุ่นใหม่คันได้ยินคำว่าโซ่ภาษาถิ่นเฮาก็หมายความว่ามาคุยกันเด้อมาแล้วก็จื้อก็จำแม่นบ่นะสุโอ้มื้อนี้โชคดีจริงๆที่ได้แขกรับเชิญมาที่อนุรักษ์เลี้ยงภาษาได้ยอดเยี่ยมเนี่ยแหละค่ะสิ่งนี้นะคะท่านผู้ชมทั้งหลายคะภาษาคือสิ่งสำคัญเนาะนะสุภาษาคือรากเหง้าเฮาคือหูเลยว่าเฮามาจากใด
อืม
แล้วก็สมัยใหม่นี้เด็กรุ่นใหม่บ่เว้าค่ะนะสุค่อยก็แยกอีกถามนะสุอีกเรื่องนึงค่ะในสัญลักษณ์โลโก้ค่ะระหว่างที่เฮารออายก้าวหน้าค่ะ
เออ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวสำเนียงบอกภาษา กิริยาบอกสกุล จำจือได้บอก
ว่า
ภาษาไทยสำเนียงบอกภาษา กิริยาบอกสกุลอันเนี้ยมันแมน
โอ้
เข้าสุภาษิตอันนี้เลยคำว่านะ
ค่ะ และค่ะแล้วก็เข้าว่าสำเนียงสื่อภาษาหมายความว่าภาษาเฮานี่ม่วนเนาะก็แสดงว่าไทยภูคังเฮาเนี่ยแหมบ่ยิ่งยอนยิ่งใหญ่นะคะ
ม่วน
มีขนบธรรมเนียมเขาเอิ้นธรรมเนียมที่ยอดเยี่ยมและก็
สุดยอด
วัฒนธรรมเฮาค่ะแล้วก็พี่น้องไทยภูคังเฮานี่อุ้ย เก่งๆมีความรู้ความสามารถหลายกระทรงพานบอกลูกหลานพี่น้องเนาะเป็นไทยภูคังเฮาบ่ต้องอายไผค่ะนะบ่ต้องอายแล้วบ่ต้องย้านเว้าโลดแม่นบ่ค่ะภาษาถิ่น
อืม บ่ต้อง แม่
แต่มันบ่เว้าแล้วเฮ็ดจังได๋ค่ะนะสุ
ก็บอกให้จือไว้
ก็มีโลโก้ขึ้นมาเนาะ
บอกว่าให้จือไว้
จื้อไว้
เออ
จำ <laughs> สุดยอดแท้ๆค่ะ
และและ และอีกอย่างหนึ่งธนพรอีให้วางใดอีกอย่างหนึ่งนะ
เดี๋ยวถ้ายังได้ ไอ้ก้าวหน้ามา
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างมีอย่าง อีกอย่างหนึ่งที่ธนพรว่าตะกี้โซ่ก็ว่าไปแล้วอีกอย่างมีบ่
โซ สำเนียงต่อภาษา
กิริยาบอกสกุล
คะ
แสดงบอกว่าสอสกุลเฮามาจากสกุลใด
ใช่ค่ะ
สำเนียงนะซอภาษาพอสำเนียงออกมาเนี่ยก็คือลาวก็สำเนียงไทยก็บ่แท้ดอกมันก็อีเป็นสำเนียงให้ฮู้ว่าเฮามาจากถิ่นฐานใด
โอ้โหนะสุ
สำเนียงซอภาษากริยาซอสกุล
นสุเราเพิ่มเติมในการสำเนียงสอบภาษากิริยาหน่อยค่ะเป็นยังกิริยาของไทยภูคังเขาถึงสวยงามงดงามค่ะนะสุ
เอา
เบิ
สำเนียงเนี่ยถ้าเฮาเว้าเนี่ย
งแล้วคือผู้รักผู้ดีจังเลย
ถ้าเว้า นสุเว้านะ ถ้านาสุเว้าว่าคำว่าสำเนียง ถ้านาสุเว้าไปเนี่ยเขาอีฮูซื้อไปเลยว่า มาจากถิ่นฐานใด เป็นลาวหรือเป็นไทย สำเนียงเนี่ยมันออกเลย อันเนี้ยซอภาษาคือสำเนียงภาษาเฮาแท้ๆมันคือภาษาลาว แต่สำเนียงเขาออกไปเนี่ยมันบ่ไทยแท้
โอ้
ถ้าเว้าบางทีเว้าไทยก็ตกพ่งลาวเว้าลาวก็ตกพ่งไทยอันนี้คือว่าสำเนียงซอภาษา กิริยาซอสกุลเนี่ย
ค่ะ
คนที่มาจากสกุลใดนะกิริยาเบิ่งฮู้เลยมาจากสูงหรือต่ำ มาจากที่สูงอีเว้าจังใดต่ำเว้าจังใด เขาอีฮู้เลยสักคำว่า สำเนียงสอภาษากิริยา ที่ทำ บทบาทอย่างนี้นะกิริยาของเราเนี่ย มันซอสกุลสกุลทำมาจากไหนมาจากถิ่นฐานมาจากจังใดสูงหรือต่ำอันเว้าอย่างนี้มันต่ำบ่อันเว้ายิ่งสูงบ่อันนี้กลางบ่มันเป็นประเภทนั้น
ก็แสดงว่ากิริยา ค่ะ สัญญาณมาหรือยังคะอาเจ้านั่ง
ใจบ่เข้าใจบ่
เข้าใจค่ะนะสุเข้าใจค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับการเล่าสู่กันฟังเนาะไอ้ก้าวหน้ามาได้หรือยังคะฮัลโหลสวัสดีค่ะไอ้ก้าวหน้ามาได้หรือยังคะ
หนูเข้าใจบ่
ไอ้ก้าวหน้าอย่างมาบ่ได้เทีย ถ้างั้นระหว่างนี้ก็เฮาก็คุยกันไปก่อนเนาะต่อค่อยเบิ่งเนี่ยนะสุเบิ่งแล้วเฮาเนี่ยวัฒนธรรมเฮาเนี่ย ค่อยเบิ่งแล้วมันเบิ่งแล้วเหมือนผู้ดีผู้ดีเนาะ ผู้สาวก็งาม คำเว้าก็ม่วน
งาม ม่วน
วัฒนธรรมก็งดงาม
แม่นอยู่แม่นอยู่
เพราะว่าค่อยเห็นนะสู้แล้วเป็นคนงาม
พอบ่งามบอกแต่พอดูพอเบิ่งได้
เอ้ย
พอเบิ่งได้พอไปวัดไปวาได้บ่งามบ่เป็นผู้งาม
ค่ะ
เว้าก็เป็นคนเว้าบ่ม่วนปานใดพอเว้าได้แต่บ่ค่อยม่วน
ค่ะ
เว้า ม่วนก็ต้องอีแม่อีแม่นะเว้าม่วน แต่นี้พอนะเว้าแข็ง อีพอนะเว้าบ่ม่วนแต่เฮาเนี่ยนิสัยไปทางพ่อ แต่บ่มาทางแม่ มันก็เลยว่าอีแม่นะเว้าม่วนเว้าลาวนะเว้าม่วน
นะและเลี้ยงของภาษาค่ะภาษาของเฮาอะเนาะ บางทีบางจังหวัดค่อยเห็นยังของจังหวัดเลยอะค่ะนะสำเนียงเขาก็บ่คือเฮาเด้อค่ะ
อืม แต่ด้านซ้ายคือ ถ้าด้านซ้ายคือ แต่เลยแท้ๆบอกคือมันผสมอีสานผสมคัง แต่ด้านซ้ายเนี่ยคือเลยเด้อด้านซ้าย
อ๋อ อืม
คือเลยมื้อนั้นไปเที่ยวด้านซ้ายเขาก็แบบเขาก็ถามเขาเว้าเขาก็ถามอีกเว้ากับผู้หนึ่งว่ามายามบ้านเนื้อพาหมู่มายามบ้านเนื้อ บอ มาเที่ยวมาจากใดล่ะ เขาก็ว่ามาจากปากน้ำโพนครสวรรค์นะฮูบอฮูเอ้ายังมีลาวเฮายังนี้ติ เพิ่นถามเขาก็บอกมีเยอะเลยแถวอุทัยชัยนาทก็เยอะสุพรรณก็มีเขาก็ว่ามัน
อืม อืม
ได้คุยกันกับคนเมืองเลยเว้าคือกันเลย เว้าคือเฮาเนี่ยแต่ถ้าในตัวเมืองเลยแท้ๆบอกคือภาษาอีสานผสมขี้คัง
ค่ะ ค่อย ค่ะ
ลาวคัง
เขาว่าก่อล้าว่าหั่นก่อล้าเมื่อกี้นะสุบอกม่วนม่วนมาจากใดล่ะม่วนเนาะก็มีบางคนเขาก็เอิ้นว่าเอาเวลาว่าเขาบอกว่าเขาเป็นลาวกันล่ะลาวก่อล่ะ
ลาวก๋อล่า
ค่ะก็แต่ละสำเนียงก็ยังสุพรรณเขาก็สำเนียงอีกอย่างหนึ่งเนาะสุเนาะแล้วก็จังหวัด กาญจนบุรีก็สำเนียงอีกอย่างหนึ่ง
น้องผลเนี่ย น้องผลนี่ไปสำเนียงไปทางการสำเนียงนะแต่คำเว้าลาวลาวครั่งเขาเนี่ยแต่สำเนียงไปทางกาญจนบุรี
ค่ะ
ใกล้ๆสุพรรณไปเรียบเรียงเลาะไปราชบุรีเพชรบุรีเนี่ยเบื้องเนี่ยมันอีสำเนียงไปอย่างนั้น
ค่ะ นะสูยัง
สำเนียงก็จะ
ค่ะยังเลี้ยงข้องต้นตระกูลหลากเง่านะ โตค่อยก็เป็นคนหนึ่งที่ บ่รู้ว่ารากเหง้าตัวเองมาจากใดนะสุเหมือนคาดช่วงคาดตอนเนาะแสดงว่าพี่น้องเฮาเนี่ย
นะ แมนแมน
เหมือนจิ๊กซอว์ต้องเอามาต่อกันยังที่เฮากำลังเฮ็ดอยู่นี่ก็คือเวลาค่อยยักถามถึงว่า รากเหง้ามาจากใดเนี่ยหลายคนตอบบ่ได้ก็เลยอยากให้มารวมกันม่องนี่ก็คือ
อืม
จบม่องนี่ก็คือเฮาเป็นคนไทยเนาะนะสุ
เริ่มใหม่ เออแม่
เนาะเริ่มใหม่นะคะนะสุ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ในยุคใหม่แค่บอนะสุ
เริ่มใหม่ต้องเริ่มใหม่
สุดยอดสัญญาณมาหรือยังคะไอายก้าวหน้ามาหรือยัง น้องแอดมินกำลังประสานไอายก้าวหน้าอยู่
อ่ะ
จังใดเนาะอยู่ตรงใดเนาะสายเขาหน้า
เชิญป้า เชิญป้าดารณีร่วมแทนก็ได้ครับ ไอ้เจ้านะช่วยทักของหน่อยครับ
คุณชัย แล้วเข้าใหม่ใหม่ครับ กำลังเข้าไม่ได้ เขาเข้าไม่ได้
<laughs>
ตรงนั้นน่ะเข้าไม่ได้
มันก็มีสนุกอยู่ค่ะนะสุ นูว่าการที่เรามาเจอกันแล้วก็ได้เรียนรู้เนาะก็เหมือนกับที่เราเริ่มต้นอีกถ่ายทอดสดนี้นะให้เราเห็นตัวตนของเราว่าอุ้ยสูงไหว กลางไหวกลางคนแล้วก็รุ่นวัยรุ่นมันสนุกนะแล้วสูเมื่อวานเราได้พยายามที่
เออ
อีเฮ็ดเกี่ยวกับระบบโทรศัพท์
เรียนรู้ เออเรียนรู้
เนาะ โอ้มัน
พอเข้าได้แล้วมันก็ง่าย
เฮ็ดให้เหมือนกับวัตถุประสงค์เรา
อืมพอเข้าได้แล้วมันก็ง่ายอืม
ค่ะเออตรงวัตถุประสงค์ของเฮาว่าจากรุ่นสูงวัยเนี่ยแล้วก็ส่งต่อให้ลูกหลานอย่างที่วัตถุประสงค์ไทยภูคังอะเนาะ
ก็จัก จากประธานคนเก่าเพิ่นก็บ่ทันสมัยพอประธานคนใหม่อีมาเฮ็ดอย่างงี้เขาก็เฮ็ดบ่ได้ ก็ดีแล้วที่เขาสละ ตำแหน่งเขาก็บอกเขาบ่ทันสมัยละเพราะเขาเฮ็ดอย่างเงี้ยเขาเฮ็ดบ่ได้ สำหรับรุ่นนั้นก็เฮ็ดบ่ได้พอรุ่นเนี้ยน้องผลเนี่ยเขาเฮ็ดได้
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งก้าวหน้าเข้าไปอีกหน่อยนะ
ค่ะ
เดินไปอีกข้างหน้าบ่เดินถอยหลังแต่นี่คนเก่าอยู่นั่นก็อียำอยู่กับที่ น้าก็ว่า เปลี่ยนก็ได้ ก็บ่เป็นหยังเปลี่ยนในทางที่ดีค่ะบ่ได้เปลี่ยนนั้น
โอ้สุดยอด
เปลี่ยนไปทางนั้นนะ
ค่ะ
ความคิดของน้านะ
การตามหอยบรรพบุรุษของค่ะการตามหอยบรรพบุรุษของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าได้ ตามแล้ว ตามสัมผัสกันสุแล้วเนาะกะเฮาก็บ่รู้ที่มาของรากเหง้าเฮาแท้ๆเนาะ
แม่นแม่นแม่น
กะ ได้ก็ค่ำคืนนี้ก็น่าอีได้เวลาอันสมควรแล้วมั้ง ธนพรนะคะกับนสุเนาะก็อาจ อายก้าวหน้าเนื่องจากอาจอีขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยเนาะกะในค่ำคืนนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องเข้าเบิร์ดเล่าสู่ค่ะเฮาตามหอยเนาะแต่ว่าหอยของคุณนสุกับธนพรนี้หอยคือตอบ่ได้เอาไว้
ตามหอย
สัปดาห์ต่อไปเนาะเฮาอีไปตามหอย
อืม
ต่อไปค่ะเดี๋ยวถ้าเบิงว่าแขกรับเชิญจังหวัดใดหมู่บ้านใดเลยค่ะอีเข้ามาในรายการห้องเห่าตามหอย
จ้ะ
ไทยภูคังนะคะก็สามารถทักมาข้อความมาหาธนพรไว้ได้เลยว่าโอ้ยภาษาเว้าเนี่ย ภาษาเดียวกันเลยอยากอีเราว่าต้นตระกูลรักเง่ามาจากใดเนี่ยให้ธนพรไปตามหอยก็ยินดีค่ะยินดีเนาะก็เห่าเปิดซอง สมาคมไทยภูคังซองนี้ให้กับพี่น้องเห่าทั่วประเทศไทยก็ท่านใดสนใจก็สามารถทักมาได้และค่ำคืนนี้ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะก็กราบขอบพระคุณนะโซเป็นอย่างสูงนะคะก็กราบขอบพระคุณพี่น้องไทยภูคังทุกท่านด้วยค่ะที่ได้ติดตามธนพรกับทีมงานกับนสุจิมา ได้ดำเนินรายการมาถึงเวลานี้นะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็เฮาทั้งหมด2คนกับอีคอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะกับตามหอยคัน เดี๋ยวตามหอย หอยกับรอยค่อยกันอย่างเว้าและอย่างอีติดภาษาไทยดิตามหอยไทยภูคัง ในสัปดาห์หน้าต่อไปค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ